สวัสดีครับก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาคุยเรื่อง indicator กันนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมนี่สมัครเป็นชาวกาวกับเรานะครับผมโอเค วันนี้เราก็แจก indicator อีกแล้วเช่นกันนะครับผมซึ่งตัวนี้ เราบอกได้เลยว่าก็สุดยอดนะครับผมเป็นการหา reversal หรือว่าจุดกลับตัวแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามา set up กันก่อนนะครับผมก็คือ indicator ตัวนี้เรากดไปที่ indicator แล้วพิมพ์ K แล้วก็ S นะครับผมreversal indicator I นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมพอเมื่อกดไปแล้วเนี่ยเรายังจะไม่เห็นอะไรนะครับผมนี่เราจะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นั่นเองนะครับผมว่าเป็นจุดกลับตัวนะอะไรอย่างนี้นะครับผมจะทำให้มันแม่นขึ้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมเปลี่ยน fast เนี่ยให้เป็น 9 นะครับผมเปลี่ยน slow เนี่ยให้เป็น 27 signal เปลี่ยนเป็น 8 นะครับผมแล้วก็ multiplier เปลี่ยนเป็น 1 นั่นเองนะครับผมเราให้มัน apply เล็กน้อยนะครับผมแล้วเราก็จะเห็น signal อีกตัวหนึ่งนะครับผมเราก็เปิดเจ้าตัวของ reverse นะครับผมแล้วก็ EMA osc นะ John Eller นี่ตรงนี้นะผมกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีเส้นข้างล่างนะครับผม เราเปลี่ยน setting นิดหน่อยนะครับผมก็คือเปลี่ยน alpha เนี่ยเป็น 0.17 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ใช้ plot histo นั่นเองนะครับผมกดโอเคไปตู้มนะครับผมเราก็จะเห็นเส้นที่มันเป็นสีแดงสีฟ้าตรงนี้นั่นเองครับผมเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็ OKX ครบจบในที่เดียว ซื้อคริปโตทำ DeFi Copy Trade AI Bot Trading P2P ทดลองเทรดก็ได้ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป รับสิทธิพิเศษและกิจกรรมมากมาย อย่าลืมไปสมัครกันไว้นะครับ มาดูกันนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมอย่าง short sell สมมุตินะครับผม short sell เนี่ยเราจะหาสัญลักษณ์ก่อนนะครับผมว่าsell signal เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราเห็น sell signal นะครับผมนี่ sell ใช่ไหมอันนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่มันเป็นขีดด้วยนะครับผม sell และขีด sell และขีด นี่นะผมเดี๋ยวผมย้อนดูข้างหลังไปก่อนนะครับผมโอเคเราสมมุตินะครับผมเราเจอเจ้าตัวของแท่งสีเขียวตรงนี้นะผมมี buy signal เรียบร้อยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เจ้าตัวของแท่งนะครับผมมันขึ้นไปอยู่บนเส้นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับผมแล้วข้างล่างเนี่ยมันเป็นแท่งสีเขียวนั่นเองนะผมเราก็จะอนุมานว่าไอ้ตรงนี้เราสามารถ buy ได้นั่นเองนะผมกดลองเข้าไปนี่เราก็ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ low เก่า 1.5 ใช่ไหมขึ้นไป 1.5 นะครับผม Risk Reward Ratio อยู่ที่ 1.5 ล่ะมา ประมาณนี้เนาะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็รอดูกันนะครับผมว่ามันขายได้หรือเปล่าเอาก็ปรากฏว่าตรงนี้ขายได้เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นจุด reversal ตัวหนึ่งนะครับผมขึ้นไปปื๊ด แล้วเรามาดูจุด short นะครับผมสมมุตินะครับผมสมมุติว่าตรงนี้เราเจอแล้วนะครับผมสมมุติว่าเราเจอตรงนี้เป็นจุด reversal นะครับผม โอเค เสร็จแล้ววิธีการดูนะครับผม sell short นะครับผม short sell เนี่ยเราก็ดูสัญลักษณ์ว่ามี ตรงนี้กดลงข้างล่างถูกไหม แล้วทีนี้นะครับผม แท่งข้างล่างก็จะเป็นสีแดงด้วย แล้วกรอบนี่ก็จะเป็นสีแดงด้วยเช่นกันนะครับผมก็คือ มันจะอยู่แถวๆบริเวณสักสีฟ้าตรงนี้นะครับผมโอเค ตรงนี้เราก็สามารถ short sell ได้ กดลงไปอันนี้ short นะครับผม Risk Reward Ratio อยู่ที่ 1.5 นะครับผมเราก็เลื่อนไปที่ 1.5 ปุ๊บใช่ไหม ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เราดูวิธีการ long และการ short นั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้ก็ ใช้งานได้ยังไงนะผมก็ลองมาดูกันละ ครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาดูได้เลยนะครับผมว่าเฮ้ยมันดียังไง backtest แล้วดียังไงนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆ